สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปวิธีการขอพรจากพระสีวลีนะอันนี้ก็สายมูล้วนๆนะฮะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังค่อนข้างมากนะ โดยปกติผมจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องการอ้อนวอนนะแต่ก็มีคนร้องขอให้ผมพูดในเรื่องนี้ผมก็จะแนะวิธีนะฮะ ในสายมูนะ ว่าขอพรพระสีวลีเนี่ยขอยังไงนะขอให้มันได้ผลนะขอยังไง คือต้องพูดกันอย่างนี้ก่อนนะพระสีวลีเนี่ยเป็นพระเถระนะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยยกย่องนะว่าเป็นผู้มีลาภมากนะอันนี้เป็นข้อมูลที่รู้กันนะฮะผมก็ขออ้างอิงจากเนื้อหาจากวิกิพีเดีย คือพระสีวลีเนี่ยบางคนก็บูชากันถูกบ้างผิดบ้างนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ พระสีวลีท่านเนี่ยท่านมีลาภมากเนี่ยท่านไม่ได้ไปขอจากใครมานะ เกิดจากบุญกุศลที่ท่านทำก็คือท่านเอาน้ำผึ้งนะหรือรวงผึ้งสดนะถวายแด่พระพุทธเจ้านะ พระองค์หนึ่ง ทำให้ท่านเกิดมาเนี่ยนะฮะในชาติถัดมาเนี่ยเป็นผู้มีลาภมากนะเป็นผู้มีลาภมาก พอเป็นเหตุเช่นนั้นเนี่ยพอท่านเกิดมาเนี่ยในชาตินี้นะชาติสุดท้ายเนี่ยนะ ก็ บรรลุธรรมโดยง่ายนะบรรลุธรรมโดยง่าย แล้วก็คนไทยเนี่ยก็นิยมนะเนี่ยปรากฏเลยว่าพระสีวลีเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่นะมีคนยกย่องว่ามีลาภมากนะคนไทยเชื่อว่าบูชาพระสีวลีแล้วจะมีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีเคยนะเคยมีอยู่สมัยหนึ่งที่พระสีวลีเนี่ยให้พรหญิงคนหนึ่งไว้ นะชื่อ นางสุภาวดีนะคนไทยรู้จักก็คือนางกวัก นางกวัก คือนางสุภาวดีเนี่ยได้พรจากพระสีวลีนะพระสีวลีเนี่ยท่านให้พรว่าจงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์ด้วยเงินทองด้วยการค้าเงินทองไหลมาเทมานะฮะมุ่งมา่ปรารถนาใดก็ได้นะฮะทำให้ นางสุภาวดีเนี่ยมีทรัพย์มากนะค้าขายอะไรก็ขึ้นนะเพราะว่าได้พรจากพระสีวลี เอาแล้วเราอยากจะได้พรอย่างนี้แล้วท่านนิพพานไปแล้วจะได้ยังไง ก็มีวิธีการนะมีวิธีการอยู่พอสมควรแต่พรที่ได้เนี่ยไม่ได้มาจากพระสีวลีหรอกได้มาจากเทวดาที่เคยนับถือพระสีวลีอยู่นะฮะ แล้วนางสุภาวดีเนี่ยต่อมาก็กลายเป็นนางกวักเราก็เนี่ยเอา นางกวักมาตั้งโดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วนางสุภาวดีหรือนางกวักเนี่ยได้พรมาจากพระสีวลีนะ อันนี้พอไม่รู้เราก็ไหว้นางกวักใช่ไหมเอานางกวักมาตั้งแต่จริงๆต้องไหว้พระสีวลีแต่ด้วยความว่าพระสีวลีท่านนิพพานไปแล้วนะท่านไม่ สามารถที่จะให้พรใครได้แล้วนะอย่างที่บอกเราก็เลยต้องพึ่งนะเทวดาที่นับถือนะพระสีวลีอยู่นะฮะหรือบางทีก็ไปขอพรจากนางกวักเพราะนางกวักเนี่ยก็ยังอยู่นะก็ยังอยู่บนโลกมนุษย์นี้ยังอยู่ในสังสารวัฏนี้นะยังไม่ได้ไปไหนแต่พระสีวลีไม่อยู่แล้วนะ ต้องว่ากันอย่างนี้เรามาดูว่าเหตุผลว่าทำไมพระสีวลีเนี่ยจึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีลาภมากอันนี้เป็นข้อมูลนะฮะ ในเพจนะฮะของวัดมหาธาตุนะวัดมหาธาตุท่านก็ให้ข้อมูลไว้ว่า อดีตชาติเนี่ยของพระสีวลีเนี่ยท่านเคยนะคือในสมัยหนึ่งของพระพุทธเจ้านามวิปัสสีนะวิปัสสีนะ คือพุทธเจ้าเนี่ยมีหลายองค์นะแต่องค์ที่ปรากฏอยู่ ในช่วงนี้ในภัทรกัปนี้นะในกัปนี้ก็พระสมณะโคดมโคตมะนะฮะ ในสมัยพระพุทธเจ้านามวิปัสสีเนี่ยนะพระสีวลีเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละ แล้วก็นำรวงผึ้งนะรวงผึ้ง ถวายแด่พระพุทธเจ้า ก็เลยเป็นอานิสงส์ที่ทำให้พระสีวลีเนี่ยท่านเกิดนะท่านเกิด มาเป็นผู้มีลาภมากนะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จ นะฮะไป เมืองที่ทุรกันดารให้นึกถึงเวลาไปทะเลทรายใช่ไหม บางเมืองเนี่ยในอินเดียเนี่ยมันมีความยากจนมากนะฮะ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยถามนะฮะถามพระอานนท์นะพระอานนท์ก็บอกว่ามันมีทางอยู่สองทางทางหนึ่งอ่ะเดินไกลหน่อยแต่มีหมู่บ้านนะพระที่มาด้วยกับพระพุทธเจ้าก็จะไม่อดอยากก็จะมีที่ให้บิณฑบาตอีกทางหนึ่งเนี่ยเป็นทางที่นะฮะเดินลัดเลาะนะเข้าป่าไม่มีหมู่บ้านแต่ใกล้กว่า พระเจ้าก็เลยถามพระอานนท์ว่าแล้วสีวลีนะมาด้วยกับเราไหม นะพระอานนท์ก็ตอบว่ามาด้วยนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นจะไปทางที่ใกล้กว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสีวลีมาด้วยเนี่ยภิกษุทั้งหลายจะไม่อดตาย จะไม่อดตายเพราะเทวดาทั้งหลายเนี่ยนะหรือ ก็จะมีคนผ่านมาคือมันเป็นเหมือนคล้ายๆว่ามีโชคไปไหนก็มีโชคนะมีโชคเหมือนมีเรื่องบังเอิญเขาเรียกว่ามีโชคเหมือนมีเรื่องบังเอิญ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าไปกับพระสีวลีไม่อดอยากแน่นอนพุทธเจ้า อาศัยอำนาจบุญตัวนี้ของพระสีวลีเนี่ยนะพาภิกษุสงฆ์ไปในทางที่มันใกล้กว่านะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังเคยทรงใช้บารมีนะของพระสีวลีเนี่ยนะฮะ ในเรื่องการมีลาภมากนะพุทธเจ้าก็สรรเสริญไว้อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะก็ไปหาอ่านได้ในเพจของวัดมหาธาตุนะฮะ เสร็จแล้วก็บางคนก็บอกว่าแล้วจะขอพระสีวลียังไงนะฮะบางคนก็บอกว่าเนี่ยไหว้ด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ในวันพฤหัสใช่ไหมฮะ มันมีเทคนิคอันนึงนะซึ่งผมเคยบอกว่า ให้คุณลองนึกย้อนดูว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่ขออะไรขอจากใครขอกับใครก็ได้หมดนะ ในประวัติทางพุทธศาสนาเนี่ยก็คือชูชก คือชูชกเนี่ยเขามีบุพกรรมอย่างหนึ่งนะฮะที่ทุกคนมีไม่เหมือนเขาก็คือเขาเป็นคนที่ขออะไรจากใครก็ได้ นะ คือเป็นบุญที่ท่านมีนะต้องบอกอย่างนี้คือบางทีเราเห็นพระเทวทัตเนี่ยหรือชูชกเนี่ยเราก็จะตั้งแง่ในทางลบกับท่านนะคือมุมมองทางลบอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวท่านเองเนี่ย เคยอาฆาตมาตร้ายพุทธเจ้าใช่ไหมเราก็จะมองทางลบแต่อย่าลืมนะพระเทวทัตเองเนี่ยท่านก็มีบุพกรรมในอนาคตว่าท่านจะได้เกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะพระปัจเจกพุทธเจ้าในส่วนบุญท่านก็มี แล้วบุญหนึ่งเนี่ยที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือการขออะไรขอจากใครก็ได้โดยที่ผู้ให้เนี่ยไม่สามารถขัดขืนได้นะเช่นขนาดไปขอนะฮะ อมิตดาก็ได้ขอลูกนะกันหาชาลีจากพุทธเจ้าก็ได้ขอทรัพย์สมบัติจากกษัตริย์ก็ได้โดยที่ บุคคลเหล่านั้นไม่เคยขัดขืนเลยนะจำใจที่จะต้องให้ต้องใช้คำว่าจำใจด้วยนะจำใจต้องให้นะฮะจำใจต้องให้ คือถึงอยากไม่อยากให้ก็ต้องให้นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยพรที่ชูชกมีก็คือบุญที่ชูชกมีเนี่ยมันเป็นบุญที่น่าอิจฉานะ แล้วบุญของชูชกนี่แหละทำให้เกิดฤกษ์หนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่าฤกษ์ทลิตโทฤกษ์ เรามาดูนะฮะในหนังสือในเว็บของคมชัดลึกนะฮะ ลงเรื่องฤกษ์9ทั้ง9นะและความหมายที่หมอดูไม่เคยบอกให้รู้จริงๆหมอดูก็บอกให้รู้เยอะแยะนะก็ ไอ้ฤกษ์ทั้ง9เนี่ยมันจะมีฤกษ์อยู่ฤกษ์หนึ่งเขาเรียกว่าทลิตโทฤกษ์ ไอ้ทลิตโทฤกษ์เนี่ยมันเป็นฤกษ์แห่งการขอ นะเขาจะใช้ในการขออะไรขอกู้นะขอกู้ขอมั่นขอแต่งขอทวงหนี้นะฤกษ์อะไรก็ช่างที่เป็นลักษณะการขอนะการขอเนี่ย ต้องใช้ฤกษ์นี้เขาเรียกว่าฤกษ์แห่งชูชกนะนี่เห็นไหมฤกษ์ของชูชกเขาเรียกว่าฤกษ์แห่งการขอทลิตโทฤกษ์เป็นฤกษ์หนึ่งเลย นะฮะ เพราะว่าชูชกเนี่ยขออะไรก็จากใครก็ได้หมดไง จากใครก็ได้หมดเขาก็เลยตั้งเป็นชื่อฤกษ์เลยคือทลิตโทฤกษ์ฤกษ์แห่งขอทาน ถ้าจะไปขออะไรต้องใช้ฤกษ์ของชูชก แต่ก็ลืมไปอีกว่า ก็บุญนะมันอยู่ที่ชูชกมันไม่ได้อยู่ที่ ฤกษ์นะ ฉะนั้นเนี่ยจะไปขอให้ชูชกให้พรได้เนี่ย ท่านก็จะต้องเบิกดวงตัวเองก่อน เรากลับมาที่ตรงนี้ คือขั้นตอนเนี่ยนะฮะไอ้ขั้นตอนการขอ อะไรพวกนี้นะขั้นตอนการขอเนี่ย ผมก็ลีดออกมาอย่างนี้ วิธีการขอพรพระสีวลีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอาจจะไม่จำเป็นต้องพระสีวลีก็ได้นะ วิธีการเนี่ยก็คือให้ขอในวันพฤหัส ในวันพฤหัสนะในวันพฤหัส วิธีการก็คือนะฮะให้ท่านนึก ท่านอาจจะต้องใช้น้ำผึ้งด้วยนะน้ำผึ้ง นะเพราะว่าพระสีวลีเองเนี่ยท่าน เอาน้ำผึ้งเนี่ยไปถวายพระวิปัสสีใช่ไหมทำให้ท่านมีลาภมากเราก็ต้องไหว้ท่านด้วยน้ำผึ้งนะ เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็นึกถึงบุญที่ท่านทำมา ในอาทิตย์นี้ในเดือนนี้เนี่ยท่านนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่ท่านทำมาทำไมต้องใช้บุญท่านเองคืองี้เวลาท่านจะไป สัมผัสจิตหรือนึกถึงใครเนี่ยท่านต้องใช้บุญของท่านเนี่ยเบิกดวงก่อน เบิกก่อนเบิกทางอ่ะ เหมือนเวลาอะไรนะฝรั่งเขาบอกว่าจะไปนรกเนี่ยต้องมีเหรียญเบิกทางใช่ไหมเหมือนกันคุณต้องมีบุญเบิกทางก่อนนึกถึงภาพบุญให้นึกถึงจนมันเกิดอิ่มอกอิ่มใจนะเสร็จแล้วให้นึกถึงชูชก นะนึกถึงชูชกและอธิษฐานว่าขอพรที่ชูชกมีนะไม่ว่าจะขออะไรขอจากใครขอที่ไหนขอเมื่อไหร่ก็ได้ดังใจปรารถนาเนี่ยจงมีแก่ข้าพเจ้า แม้นเทวดาทั้งหลายก็จะให้โดยไม่กล้าขัด ขอบุญนี้จงสำลิดแด่ข้าพเจ้าเติมไปสักนิดหนึ่งนะ เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยให้นึกถึงพระสีวลี ว่าขอด้วยอำนาจพรจากชูชกนี้ ขอเทวดาหรือพระสีวลีจงให้พรแก่ข้าพเจ้าแล้วอธิษฐาน ให้ทำแบบนี้ นะคือเริ่มต้นจากนึกถึงบุญที่เรามีก่อน ต้องใช้อำนาจบุญเบิกนะเบิกมานะคุณจะไปเบิก อะไรจากใครเนี่ยคุณต้องมีบุญนะมันไม่ใช่เอาน้ำผึ้งไปแลกแล้วจะได้นะมันเป็นแค่รูปธรรมแต่บุญเนี่ยคุณต้องใช้บุญเบิกเป็นพลังงานนะเป็นพลังงานที่จะสื่อจิตไปหาพระเทวทัตได้เพราะว่าตอนนี้พระเทวทัตท่านอยู่อเวจีนรก นะฮะถ้าท่านจะอวยพรให้ได้เนี่ยคุณก็ต้องเอาบุญเบิกดวงไปเสียงท่านถึงจะลงไปถึงนะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าชูชกท่านอนุโมทนาเนี่ยอนุโมทนาเพราะว่าบุญที่ท่านทำมาใช่ไหม ท่านก็จะให้พรนี้ มา กับตัวท่านเองว่า ถ้ามึงจะไปขออะไรจากใครเนี่ยมึงก็จะได้ดังใจปรารถนาเหมือนที่กูเคยได้นั่นแหละนะ แล้วเทวดาก็ไม่กล้าขัดด้วยนะเทวดาก็ไม่กล้าขัดเพราะมันเป็นอำนาจพรที่ชูชกมี เสร็จแล้วก็ค่อยไปอธิษฐานวิธีการนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำกับพระสีวลีอย่างเดียวนะสามารถทำได้ทุกที่ นะฮะทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าเทวดาเนี่ยบางทีจะให้อะไรกับใครเนี่ยมันก็เหมือนคุณไปขอยืมเงินน่ะ ถ้าเทวดาองค์นั้นไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องไม่เคยปวารณากันไว้ก่อนเนี่ยเขาไม่ให้หรอกมันก็เหมือนคุณไปขอยืมเงินเขาอ่ะคุณไม่รู้เขาไม่รู้จักคุณอ่ะเขาจะให้คุณยืมเงินไหมไม่หลักการเดียวกันฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดเนี่ยถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยไม่เคยเป็นญาติกันมาก่อน ไม่เคยปวารณากันมาก่อนไม่เคยมีบุญคุณแก่กันมาก่อนเขาไม่ให้หรอก เขาก็จะย้อนถามคุณแต่คุณอาจจะไม่รู้อ่ะ แล้วมึงเป็นใครอ่ะใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเราไปขอเนี่ย บางทีอาจจะได้บางทีอาจจะไม่ได้ แต่ให้ยึดพื้นฐานหลักการนี้เป็นหลักไม่จะมีไม่ไอ้วิธีการนี้ไม่ต้องมีอะไรเลยนะเพียงแค่นึกถึงบุญที่เรามีอยู่ในตัวเรานี่แหละนะนึกถึงบุญของเราแล้วก็นึกถึงรูป ชูชกนะ คุณจำรูปชูชกได้คุณก็นึกรูปชูชกขึ้นมาในสมองคุณนะ ฮะแล้วก็พูดตามนี้เลยว่าขอพรชูชกนะที่ไปขออะไรขอจากใครขอพระเจ้าเวสสันดรขอ อามิตดาขอพระมหากษัตริย์นะอยากได้อะไรก็ได้ดังใจปรารถนาไม่มีใครขัดเลยต้องให้ ขอพรนั้นจงมีแก่ข้าพเจ้านะ แล้วก็นึกถึงพระสีวลีขอพรจากพระสีวลีนะเทวดาที่นับถือพระสีวลีนะ นางสุภาวดีนะหรือที่เรียกกันว่านางกวักเนี่ยขอพรให้ข้าพเจ้ามีโชคใหญ่นะดังใจปรารถนา นะแล้วก็มีโชคใหญ่นะโดยเร็วด้วยอำนาจของบุญนี้นะก็คือบุญที่คุณเบิกทางไว้เนี่ยนะนี่ก็จะเป็นวิธีการนะที่เอามาสื่อให้ฟังสำหรับบางคนอยากจะขอก็ขอให้มันตรงนะขอให้มันตรงแล้วบางทีก็ อย่างที่บอกแหละว่าการจะได้ไม่ได้มันอยู่ที่บุญวาสนาท่านด้วยนะครับถ้าท่านมีบุญวาสนาทำมานะให้ทานรักษาศีลจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นโภคทรัพย์มันต้องให้ทานนะโดยเฉพาะจาคะเป็นต้นก็ลองไปทำดูไม่เสียหายนะก็ฝากไว้สำหรับคลิปวันนี้